ศิลปินเน็ตไอดอลสาย entertain ชื่อดังฮะ คนนี้เป็นดาว TikTok ด้วยแล้วก็ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับณช่วงนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ แปด ของประเทศไทยแล้วนะครับผมนะฮะ มียอดวิวการเข้าชมรวมกันนี่ทะลุถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดเป็นแชมป์จากรายการชุมทางดวงทองทางช่องเจ็ดสีด้วยนะครับ และวันนี้ฮะไม่ได้มาเพียงแค่สองท่านเท่านั้นครับนะฮะ มีเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านด้วยนะในช่วงนี้นะครับ และช่วงนี้ครับ พบกับต่อน้อยหนิงตั้มซุปตาร์และกันครับผม
ซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงซีซั่นสอง จากนักร้องประกวดคู่ดูโอฝ่าฟันสู่ตำแหน่งแชมป์ซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงซีซั่นสอง ออกเดินทางสู่เส้นทางของการเป็นศิลปิน ภายใต้การดูแลของพี่เอ๊ะสายชนแผ่นผา ผู้แต่งเพลงคำแพง อาจารย์อานนท์เชื้อบุญมา ผู้เรียบเรียงเพลงผู้สาวขาเลาะ
นี่คือเสียง สำเนียงหล่อๆ เป็นโสดนำเดนอ ออกมาพอแฟนเพลง สวัสดีครับ หนิงตั้มซุปตามาแล้วครับผม สวัสดีชาวตลาดกิเลนสารยาทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ในช่วงนี้กับหนิงตั้มซุปตาแล้วกันนะฮะมาม่วนน้ำกันเด้อ ทักทายด้านหลังด้วยนะฮะ เฮ้ ด้านนู้นมาด้านหน้าดีกว่าพี่ ไม่ขึ้นมาตั้งท่าร้องเพลงดนตรีบรรเลงมีลีลามันมัน ส่งเสียงเพลงไปให้แฟนๆสุขสันต์นะมาม่วนนำกันมาเด้อครับเด้อ มาเด้อครับเด้อ
เขามามวนนานทุกเทศกาลนะเฮามาได้เจอจากงานบุญงานประเพณีผูกฝ้ายใบสีน้องพี่ก็มาเจอ มาตุ่มมาโฮมน้ำกัน มาตุ่ม
มาโฮมน้ำกัน
แต่ความมวนความมันขาดบ่ได้เด้อ
อาคาดบ่ได้เด้อ เด้อนางเด้อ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 นางเด้อ เด้อนางเด้อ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 นางเด้อ ดีใจละที่มาได้เจอ
ดีใจละที่มาได้เจอ
ขอนำเสนอนักร้องมักมวน
หน้าตาดีบอกมีแฟนแต่บอกขาดแคลนและเสียงแคนมวนมวนมาเต้นกันตลกอบอวนเอา
มาเต้นกันในผู้ตลกอบอวน
ผู้ใดมักมวนขอเสียงแน่เด้อด้านหลังจ๋า
เอาขอเสียงแน่เด้อ โอ้ยมันแท้แท้แด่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 เมื่อได้ยินเสียงดนตรี ให้น้องเต้นกันก็บอกว่ามันอีหลี ก็เสียบเสียบหลายอีหลีเต้นน้ำสักทีคือสีดีเด้อ ก็คือสีดีเด้อ เอามาหมดน้ำกันเด้อ สวัสดี เอฟ ซี ตัวจิ๋วด้านหน้ากันด้วยนะฮะ
นั่งสกายเชียว เดินนางเดิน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 นางเดินเดินนางเดิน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 นางเดิน ดีใจละที่มาได้เจอ
ดีใจละที่มาได้เจอ
ขอนำเสนอนักห้องมักมวน
หน้าตาดียังบอกมีแฟนแต่บอกขาดแคลนและเสียงแคนมวนมวนมาเต้นกันในผู้ตลกอบอวน
มาเต้นกันในผู้ตลกอบอวน
ผู้ใดมักมวนขอเสียงแน่เด้อ ขอเสียงแน่เด้อ
โอ้ยมันแท้แท้แด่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 มาได้เสียงดนตรี ที่เขากันก็บอกว่ามันดี ว่าคนแสบแสบลายดีเป็นน้ำดี
คือสีดีเด้อ ก็คือสีดีเด้อ เฮ้ สารต่อในช่วงนี้แล้วกันนะครับสู่ๆกันในช่วงแรกๆจากหนิงตั้มซุปตาแล้วกันที่รักจ๋า
เขาบอกว่าชาวสารยานี่เอวดีกันทุกคน
จริงเหรอ
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
เอวดีเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เดือนก่อนตลาดกิเลนขายทุเรียนไง
ใช่ไหม
เต้นและเด้งดีมาก
เอาเพลงนี้มอบพิเศษให้กับหนุ่มสาวที่อยู่ตลาดกิเลนแล้วกันนะฮะแอวลั่นปัด
เฮ้ เฮ้ ได้ยินเสียงดังตึมตึมเอวก็ขึ้นอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งอาเส้นเอวเคร่งเฮ้ยอะขอบคุณครับแล้วเรา
ใจดีด้วยนะ
เจอเนื้องอกซะแล้ว
บอกเข้าใจคือกัน
ยังไงเนี่ย
จากว่าแอวค่อยเป็นยา หรือว่าเป็นน้ำเส้นจันทร์ย้อนแควนตามแต่ปีก่อน
ดูน้อยปกแดง เอวละละปัดละละปัดละละปัดเอวละละปัดละละปัดละละปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังเอาดังปัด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 
ก็อยากสิไป หอยหมอ
ไปหาหมอ
ไม่บ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลง เฮ้ย ช่วงนี้จูงมือสังเกตทุกท่านพบและสัมผัสกับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเสิร์ตหนิงตั้มซุปตาไหมมึง
อะไร เขานั่งกันนิ่งเลยว่าอยู่สวนสัตว์
เดี๋ยวมา
วันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
แม่ที่นี่เขาสนุกกันเป็นกระจุกกระจุกนะ
คนไม่ได้ขนไหนอยู่เป็นกระจุกเชียว
เฮ้ยพี่ชายถือดอกกุหลาบมาด้วยมึง
ใจไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไมวะ
กุหลาบหัวแดงมาก เฮ้ย ดีนะมองเป็นกุหลาบ
มองมองเป็นอะไรวะ
หัวกระเจียว ได้ยินเสียงดังตึงตึง ก็เป็นอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด่นอาเสียงเอวเพลงเฮ้ยยเฮ้ยย แล้วเรา หนุ่มหมวกแดงสู้เขา
บอกเข้าใจคือกันจากว่าแอวค่อยเป็นยา
ยังไงดี
หรือว่าเป็นน้ำเส้นจันทร์ย้อนแควนตามแต่ปีก่อน
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง อะดังปัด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 
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันมันลันเสียงดัง
ยังไง
เอาดังปัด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 
ก็อยากสิไปหาหมอมีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเมื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงเพลงจะว่าโดนใจ อาต้องกระเดาใส่
ยังไง
วัดอาจนแอลดังปัด โอ้โห ด้านนี้ น้ำลายไหลเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็นกูกระเด้าไปสามทีน้ำลายไหลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ก่อนไหม
ใครปรบมือขอให้รวยจ้า
ครับผมขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังปุ๊กปิ๊ปุ๊กปิ๊ด้วย
เปาะแปะเปาะแปะครับปรบมือให้แล้วงวดหน้าเอาไปเลยสามตัวนะฮะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะ
เฮ้ยลูกหมาครับฮะ
มึงจะไปให้หมาไหมแม่แม่ถูกหวยไหม
ถูกหวยจ้ะแม่จ๋า
ครับ
แม่เป็นไงงวดที่แล้วถูกไหมล่ะ
ถูกไหมแม่
แม่บอกถูกเลยแม่ชอบมาก
ชอบเลขอะไร
สี่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สี่สี่แล้วแม่แม่ไม่ถูกอะ
ถูกที่ถูกไง
แล้วยังไงต่อ
แม่ถูกแม่ชอบสี่ถูกสี่สี่เลย
อ๋อจริงเหรอ แสดงว่าแม่เป็นคนอีสานชอบสี่
แม่บอกถ้าตองสี่นี่เต็มเต็มเลยนะแม่ชอบสี่สี่สี่เลย
ยังไง โอ้โหเบิ้ลทั้งคืนเลย
เบิ้ลทั้งคืนครับนะฮะ
ว่าไงฮะผู้บ่าว
อะไรนะต่อแล้วให้พักพักหายใจดื่มน้ำปัสสาวะสักนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยว
ฮะ
ดื่มน้ำแล้วก็ปัสสาวะมึงช่วยเว้นวรรคนิดนึงนะฮะ
ดื่มน้ำและปัสสาวะ ครับผมช่วงนี้นะเรียนเชิญนะฮะเครื่องดื่มหมดนะครับเรียนเชิญด้านนี้เลย
แล้วที่นี่นะ
นี่ทำไมฮะ
เครื่องดื่มนี่เย็นชื่นใจหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบเลย
นี่เด็กเชียร์เบียร์เราน่ารักซะด้วย
น่ารักนะ
เอ้ยเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวยกน้ำแข็งมาละสามกระติก
ทำไม
ฮะ
สวัสดีทักทายด้านหลังด้วยแล้วกันเลยวันนี้เขาบอกว่าชาวตลาดกิเลนนี่
อ่ะ
มาทั้งทีหนิงตั้มซุปตามาเดี๋ยวจับผลงานเพลงสนุกสนุกกันยาวๆเลยนะฮะ
ขอบคุณพี่ชายพี่ชายจ้างนะเนี่ย
จ้างจ้างจ้างอะไร
ไม่ต้องพูดมึงร้องเลยเขาบอก
นึกว่าจ้างร้อง
นะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะฮะกับช่อง TikTok และ YouTube
ครับผม
หนิงตั้มซุปตานะครับตอนนี้มียอดเข้าชมรวมกันทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านวิวนะฮะ
ครับผม
เข้าไปติดตามกันได้นี่เดี๋ยว
ครับ
โอ้โหหล่อชิบหายเลย
โอ้โหใครวะมึงใครวะนะ
ฮะ บอกช่างกราฟิกด้วยนะ
ว่าไงฮะ
เวลาแต่งรูปมาดูหน้ากูก่อนด้วย แหมคิดว่ากลวยกลวยตำรวจ
นู่นนู่น
ครับ
หนุ่มๆด้านนู้นเขาเตรียมแดนกันแล้ว
เตรียมแดนเหรอฮะ
อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พาพี่น้องชาวสารยาไปล่องใต้กันบ้างละกันจ้า